ไปดิเอาอะไรไม่อยากเหรอเธอต้องขึ้นหน้าไปแล้วเธอนี่เธอต้องขึ้นหน้าไป เอาขึ้นดิ ถือต่อเลย กันนะเนี่ย
TikToker มือใหม่
ไม่เชฟหรอ
เธอไม่เหวียนเธอมานั่งนี่เหรอ เธอนั่งตรงนี้
เริ่มเดินทางกันแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่บ้านกลาง
บ้านกลางจะไปทำอะไรกัน
ไปดูผีเสื้อ
ดูผีเสื้อเอาดูผีเสื้อก็ต้องดูกลางคืนดิมาดูกลางวันแล้วจะเห็นเหรอ
อันนั้นเป็นผีเสื้อกลางคืน
อ๋อผีเสื้อกลางคืน <laughs> เอ๊กำลังจะไปแล้้ว
เย ตีมากเลยเหรอ สนุกสนานสุดๆไปเลยค่ะแม่ค่ะ
สนุก
อยากเล่นจริงอ่ะ
<laughs> จับโยนลงไปดิจับโยนลงไปดิ
โอนเวอร์ โอนเวอร์อุ้ยแต่ผีเสื้อฉ่ำมาก
อุ้ย
อุ้ย นี้เราก็จะไปข้ามลำธารโอ๊ย
เฮ้ยสีส้ม นี่หลายสีเลย ทำไมดู ผ่านกองถ่าย
แต่ก็อย่างนั้นแหละแบบบ้าน
ลำปางคนเยอะนะแต่แบบสวนสนุกมาก
แม่มาเจอผู้ปกครองสามเศษที่เนี่ยอยู่บน ต้นไม้เขาใหญ่มากเลยเนาะ ถ้าคน มีเขามีครบหมดเลยถ้าเป็นของอุทยานอ่ะเราเข้าที่นู่นได้เลย มันมีลานกลางเต็นท์แล้วก็จะมี
อ่อนแอก็แพ้ไปนะจ๊ะ
นู่นนู่นนู่น
เจ๊ โอ้
ไม่กล้าวิ่งแทนลง นอน แบบผีเสื้อผับ ไล่จนเหนื่อยแล้ว
เฮ้ยสวย สรุปไม่ได้กดค่ะ
จริง
เปล่า